สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเหรียญโปรยทานนะคะ ชื่อดอกบุญตานะ มาเริ่มกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ ตัดริบบิ้นทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะ ให้พับลงมา ความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ เอาด้านสั้นไว้ข้างบนนะคะ แบบนี้ จับให้กระชับ พับเหรียญลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับชิ้นงาน สอดเก็บตัวสั้นนะคะ แบบนี้ ทั้ง 4 เส้นเลยนะ โอเค เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ พลิกชิ้นงานนะ พลิกชิ้นงาน เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกชิ้นงานนะคะ จากนั้นนะ เอาด้านนี้ดีกว่า สอง จากนั้นก็พับ ดึงให้กระชับเลยนะคะ สุดท้ายแล้ว ลักษณะนี้สอดเข้าไปเลยจ้ะ ถ้ามีแหนบช่วยจะทำให้งานไปได้ง่ายขึ้นนะคะ พอดีขึ้นมาบนบ้านแล้วลืมเอาแหนบขึ้นมาด้วยจ้ะ ค่ะ เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เราพับอย่างนี้มาก่อนเนาะ หมุนนะคะ หมุน ครั้งที่หนึ่ง ให้เป็นมุม แบบนี้ แล้วก็ พอเราจะสอดนะคะ พอเราจะสอดให้เราทำแบบนี้นะ อย่างนี้ นี่ จะสอดลักษณะแบบนี้ อันนี้ประคองไว้นะคะ แล้วก็ นี่ได้แล้วนะคะ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สอง หมุน จับมาอย่างนี้ หมุน แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดนะคะ ประคองกลีบไว้ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้เรา ม้วน ลักษณะแบบนี้ โค้ง นี่ จับมาปุ๊บงอ แล้วก็งอตรงนี้ลง ค่ะ แล้วก็สอด ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ นี่ แล้วก็ ค่อยๆประคองกลีบดอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆประคองกลีบดอกด้วย ริบบิ้นที่ใช้จะเป็นริบบิ้น TW นะคะ เป็นตัวกากเพชรเนาะ ประคองนะคะ จากนั้นก็หมุนเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้สอดเลย ค่ะ ได้มาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ กลีบที่สาม กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ ประคองไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาแบบนี้เนาะ หัก ลง แล้วก็สอด แล้วก็สอด ค่ะ ถ้าเรามีแหนบจะทำให้งานไปได้ง่ายนะคะ นี่แล้วก็ประคองไว้ ได้แล้ว เสร็จแล้วจ้า ค่ะ จากนั้นก็ตัดมุม กรรไกรจะไม่ค่อยคมนะคะ กรรไกรตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 20 บาท <laughs> เพราะว่าเราเปิดร้านขายทุกอย่าง 20 เนาะ กรรไกรเราก็เลย จะราคาย่อมเยาเนาะ ในการตัดริบบิ้น ก็จะไม่ค่อยแบบคมเท่าไหร่นะคะ นะคะอย่างนี้เลย ตรงปลายมันจะไม่ค่อยออกใช้ตัวช่วย โอเค <laughs> ค่ะแล้วก็ตัดยาวตัดสั้นตามใจชอบเลยนะ แล้วแต่ใครชอบสั้นชอบยาวเลยนะคะ อันนี้เอาให้มันพอดีตัวดอกเลย นี่เห็นไหมนี่ถ้าเราเข้าใจกรรไกรเราก็จะตัดได้ง่ายนะคะ <laughs> เสร็จแล้วจ้าค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกปัดแบบนี้เลยนะคะ ใช้ปืนกาวยิงนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ